สุกแล้วค่ะ สังขยาฟักทอง ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะที่พี่แขกแนะนำนะคะสำหรับทำเป็นอาชีพหรือว่าสร้างรายได้เสริมได้ค่ะ เนื้อเขาก็จะเนียนนะคะ ฟองอากาศน้อย เพื่อนๆสามารถนำสูตรนี้ไปทำขายได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้พี่แขกนะคะ จากครัวปั้นแป้งก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่แขกก็จะมาแนะนำเมนูฟักทองสังขยากันค่ะ นี่ค่ะ ลูกนี้ 2 โลกว่าๆนะคะ ช่วงนี้ราคาเขาก็ไม่แพง อยู่ที่ 39 บาทเอง ก็เลย มาทำคลิปนะคะ ให้เพื่อนๆดูกันค่ะ จะต่อยอดทำขายก็ได้นะคะ หรือว่าทำทานเล่นทำแจกญาติพี่น้องก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ แต่ ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะคะ ยังไม่เคยติดตามพี่แขกก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่แขกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
วัตถุดิบที่เราใช้วันนี้นะคะ มีไข่เป็ด 5 ฟองค่ะ ไข่ไก่ 6 ฟอง แป้งสาลี 30 กรัม เกลือป่นครึ่งช้อนชา กะทิ 1 ถ้วยตวงครึ่งนะคะ น้ำตาลปี๊บ 400 กรัม น้ำตาลทราย 120 กรัม ใบเตย 6-10 ใบ แล้วก็ฟักทองนะคะ 350 กรัมค่ะ แต่ก่อนที่จะไปลงมือผสมนะคะ เราก็ต้องเตรียมเตาเตรียมซึ้งนะคะ แล้วก็จุดไฟวอร์มไว้ก่อนนะคะ เมื่อเตรียมเตาเรียบร้อยแล้วเราก็จะผสมนะคะ ไข่ค่ะ เทไข่ลงไปในอ่างผสมเลยนะคะ แล้วก็ฉีกใบเตยค่ะ ให้เป็นเส้นๆนะคะ ใส่ลงในกระมังเลยค่ะ ขยำให้ไข่เขาแตกตัวก่อนนะคะ การที่เราขยำใบเตยนะคะ เพื่อที่จะเป็นการดับกลิ่นคาวของไข่ด้วยนะคะ เราก็จะขยำแค่ไข่แดงเขาแตกนะคะ พอเข้ากันนิดหน่อยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บค่ะ เสร็จแล้วก็ขยำต่อเลยค่ะ พอเราเห็นว่าเขาเริ่มเข้ากันนะคะ น้ำตาลละลาย ไม่ต้องถึงกับละลายหมดนะคะ เราก็ใส่แป้งค่ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไป หลังจากนั้นเราก็จะขยำค่ะ ให้ แป้งแล้วก็ส่วนผสมของไข่นะคะ เขาเข้ากันดีค่ะ แล้วก็จะขยำไปเรื่อยๆนะคะ พอแป้งเขาละลายไม่เป็นเม็ดนะคะ เราก็ใส่กะทิลงไปได้เลยค่ะ จะใช้กะทิคั้นสดหรือว่ากะทิกล่องก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกค่ะ ถ้าเป็นกะทิสดก็จะให้ความหอมแล้วก็ความหวานมากกว่านะคะ หลังจากนั้นเราก็จะขยำต่อนะคะ ให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ ก็ขยำไปก็ในลักษณะแบบขยำไปบีบไปนะคะ เพื่อให้ไข่เขาแตกตัวด้วยค่ะ พอเราขยำได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จะมีฟองหน่อยๆนะคะ เราก็จะเอาใบเตยออกค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปกรองด้วยผ้าขาวบางกันนะคะ เราก็จะบีบเอาน้ำไข่นะคะ ออกมาให้หมดเลยค่ะ เสร็จแล้วน้ำเราก็เดือดพอดีนะคะ เราก็จะโรยฟักทองลงไปที่ก้นถาดก่อนเลยค่ะ วันนี้พี่แขกใช้ถาด 11 คูณ 11 นิ้วนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็เทสังขยาที่เราผสมเรียบร้อยแล้วค่ะ ลงไปเลย แล้วก็จะโรยฟักทองที่เหลือนะคะ ลงไป หลังจากนั้นเราก็เอาช้อนเนี่ยค่ะ กดๆให้ฟักทองเขาจมนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาเลยค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ นึ่งประมาณ 40 นาทีค่ะ หรือว่าจนกว่าขนมจะสุกนะคะ เราก็เช็คโดยการเอาไม้จิ้มดูก็ได้ค่ะว่าสุกหรือไม่สุกนะคะ ตอนนี้ครบเวลาแล้วค่ะ สังขยาของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ สีสวยนะคะ หน้าตาก็ใช้ได้เลย เพื่อนๆสามารถนำสูตรนี้ไปทำขายได้เลยนะคะ ถ้าใช้ถาด 11 คูณ 11 นี้นิ้วแบบนี้นะคะ ก็สามารถตัดเป็นข้างละ4ได้นะคะ จะได้ 16 ชิ้นค่ะ แล้วก็นำไปใส่กล่องเบอร์ 01 ก็ได้นะคะ ก็จะพอดีค่ะ เดี๋ยวเราจะ มาแซะดูเนื้อกันนะคะ นี่ค่ะใช้ที่แซะแบบแบนๆแบบนี้นะคะ กดลงไปเลยค่ะ อันนี้ที่เราตัดไว้แล้วนะคะ ค่อยๆงัดขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเขาจะแตก นี่ เรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เนื้อเขาจะแห้งนะคะ แล้วก็มีความเนียนค่ะ เนี่ยค่ะ รสชาติเขาก็จะ หวานกลมกล่อมนะคะ ไม่หวานแหลมค่ะ หวานกำลังดีนะคะ เพื่อนๆสามารถนำสูตรนี้ไปทำขายได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ใส่กล่องเบอร์ 01 ค่ะ เขาก็จะพอดีนะคะ
ชิมดิว่าอร่อยจริงหรือเปล่านะคะ อร่อยไหมเร็ว
อืม อร่อย
อร่อย